สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สปอยหนังโคตรโม้วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องราวที่น่ากลัวของนักเดินป่าที่ไม่ได้ตั้งใจไปเดินป่าละครับเพราะพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ลึกลับที่น่าหวาดหวั่นและสะพรึงที่สุดในชีวิต The Little สัมผัสอาฆาตวิญญาณสยองคลิปนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับเสียงอาจจะแตกๆบ้างขออภัยด้วยนะและเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะครับได้เริ่มขึ้นณที่คืนหนึ่งของยุโรปเพื่อนสนิท5คนกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ที่บ้านเนื่องในโอกาสในวันหยุดยาวของพวกเขาทีนี้ก็ต้องมาหารือกันว่าพวกเราเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีซึ่งแต่ละที่ที่เสนอกันมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าสนใจจนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าล็อบได้เสนอว่าเราไปเดินเขากันไหมที่สวีเดนเนี่ยมันสงบและไม่มีคนไอ้พวกเพื่อนๆเนี่ยต่างก็เป่าปากบูกันใหญ่เลยพวกเราต้องการหาที่เที่ยวที่สบายไม่ใช่ไปแล้วเป็นภาระหนักกว่าเดิมเว้ยสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังตกลงกันไม่ได้ก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าภรรยากับลูกๆเนี่ยได้รออยู่ในตอนนั้นลุกก็ดูท่าทีว่าจะไม่ค่อยพอใจเพราะเพื่อนๆเนี่ยเคยสนิทกันมาตั้งแต่ไหนแต่ดูตอนนี้สิมีลูกมีเต้ากันหมดก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาสังสรรค์กันเหมือนแต่ก่อนเราก็พยายามปลอบใจเขาด้วยการพาเขาไปในซูเปอร์มาร์เก็ตไกลๆเพื่อที่จะหาซื้อเหล้าต่อครับเขาเลือกเหล้าพลางบ่นไปว่าเจ้าร็อบเนี่ยอยากจะไปปีนเขาจริงเหรอนี่เราไม่ใช่เด็กอายุ 20 แล้วด้วยทว่าในตอนนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วครับโจร2คนได้บุกปล้นซูเปอร์มาร์เก็ตและทำร้ายแคชเชียร์พร้อมกับคนอื่นๆที่อยู่ในร้านเมื่อมันเห็นล็อบมันก็ตรงเข้ามาในขณะที่ไอ้เจ้าลุกได้แอบไปซ่อนอย่างเร็วทิ้งให้เพื่อนต้องเผชิญชะตากรรมกับไอ้พวก2โจรมหาโหดที่หันมาปล้นเขาแทนสุดท้ายแล้วพวกมันคนหนึ่งได้ฆ่าเขาไปอย่างเลือดเย็นภาพทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของไอ้เจ้าลุกที่ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัวไปช่วยเพื่อนเขานอนตื่นขึ้นมาบนเต็นท์ที่ตอนนี้เรื่องราวก็ผ่านมาทั้งหมด6เดือนแล้วเพื่อนรักทั้ง4คนอยู่ที่ชายป่าณสวีเดนเพียงเพื่ออยากจะทำตามความฝันของล็อบที่เขาเนี่ยต้องการที่จะมาปีนเขาที่นี่พวกเขาได้จัดอนุสรณ์ให้กับเพื่อนที่จากไปท่ามกลางความคิดของลุคที่ดูไม่สดชื่นโดยเฉพาะเพื่อนที่มีชื่อว่าฮาร์ดก็ได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงว่านี่ไม่ใช่ความผิดของนายหรอกนะเลิกโทษตัวเองแล้วก็มาสนุกกับทริปนี้จะดีกว่าลุคไม่ตอบอะไรและปล่อยให้คืนวันผ่านไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าพวกเขาก็ออกเดินทางเพื่อจะไปให้ทันถึงบ้านพักแต่แล้วไอ้เจ้าดอมเนี่ยก็เกิดขาพลิกจนทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บและไม่คิดว่าเขาจะเดินต่อไปอีก14ชั่วโมงได้หรอกนะเลยทำให้ฮาร์ดต้องหาวิธีใหม่นั่นก็คือเดินลัดป่าซึ่งมันจะช่วยล่นระยะเวลาเดินทางให้เราไปได้มากหลายชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ลูกเนี่ยเห็นว่าการเดินผ่านป่านั้นมันอันตรายเกินไปเขาอยากให้ทิ้งคนเจ็บไว้ที่นี่และลูกกับฮัทก็ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านพักจะดีกว่าแต่ทั้งสองคนที่ได้ยินเนี่ยก็บอกไม่เอาด้วยไปไหนไปกันเว้ยเลยทำให้ตอนนี้เพื่อนทั้ง4คนต้องเดินเข้าป่าที่น่าจะชื่อว่าดาร์กวูดซึ่งมีซากรถเก่าๆขวางทางพวกเขาอยู่แต่ทั้ง4คนก็ไม่ได้สนใจยังคงเดินตัดเข้าป่าไปอย่างเงียบๆจนกระทั่งเมื่อเริ่มเข้าไปลึกทั้งหมดก็ไปเห็นสิ่งที่น่าสยดสยองนั่นก็คือซากกวางมูสที่ห้อยโต่งเต่งอยู่บนต้นไม้ในสภาพที่เหมือนกับถูกอะไรบางอย่างฉีกกระชากและเมื่อดูจากซากมันแล้วมันก็ยังสดๆอยู่เลยหมายความว่าอะไรก็ตามที่ทำสิ่งนี้มันก็คงจะอยู่ใกล้ๆทั้งหมดก็เลยตัดสินใจที่ออกเดินทางกันต่อแต่ไม่ว่าจะเดินไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะออกจากป่าแห่งนี้ได้เลยจนกระทั่งถึงเวลาค่ำมันก็นำมาพร้อมกับฝนซึ่งฮาร์ดก็ได้แนะนำกับเพื่อนๆว่าพวกเราควรจะตั้งเต็นท์กันดีกว่าเพราะสภาพอากาศตอนนี้แม่งเลวร้ายมากในขณะที่ลุกเองก็เห็นสัญลักษณ์แปลกๆอยู่บนต้นไม้และใกล้ๆนั้นก็มีบ้านหลังซ่อมซ่อซึ่งพวกเขาน่าจะใช้เป็นที่หลบฝนและเมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านก็มีเสียงหอนแปลกๆของสัตว์ร้ายพวกเขาก็นึกว่าอาจจะเป็นหมาป่าคอยตามพวกเขามาด้วยหรือเปล่าและลักษณะภายในบ้านนั้นเองก็มีสิ่งของที่คล้ายกับสัญลักษณ์ที่แกะไว้บนต้นไม้ห้อยระยงระยางอยู่ไปทั่วฮันได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจบ้านเขาก็พบกับปืนเก่าๆและแท่นบูชาขนาดยักษ์ที่เหมือนจะถูกประกอบขึ้นจากฟางใบไม้และเขาของพวกกวางฟิลที่เห็นอย่างนั้นก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะนี่ต้องเป็นอะไรที่แบบว่าพวกมนต์ดำวูดูอะไรเงี้ยโดยทั้งหมดก็กลัวกันอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจำใจที่ต้องพักอยู่ที่นี่เพราะฝนข้างนอกเนี่ยมันแรงมากในขณะนั้นลูกก็ไม่อยากจะเดินทางต่อแล้วครับรุ่งเช้าเนี่ยฉันว่าเรากลับทางเดินจะดีกว่าแต่เจ้าฮัทก็ยังยืนกรานว่าอีกหน่อยพวกเราก็จะออกจากป่าได้แล้วนายอย่ามาป๊อดเอาตอนนี้นะทำให้ทั้งสี่คนต้องรีบเข้านอนเพื่อจะได้เก็บแรงออกไปลุยต่อในตอนเช้าโดยไม่รู้ว่าในคืนนี้จะเปลี่ยนพวกเขาไปตลอดกาลเมื่อลุกได้ฝันแปลกๆถึงภายในกระท่อมที่พาเขาไปพบกับเหตุการณ์ที่ดอมถูกฆ่าแต่พอมารู้สึกตัวอีกทีเขากลับมายืนอยู่ข้างนอกกระท่อมและที่อกก็มีรอยจ้ำเหมือนกับเป็นมาร์กอะไรบางอย่างลุกตกใจมากพยายามวิ่งไปบอกเพื่อนแต่ก็พบกับสภาพของคนอื่นๆที่ไม่ต่างจากตนเองมากนักฮัสที่อยู่ในสภาวะหวาดกลัวจนฉี่แตกดอมที่โวกเวกโวยวายเหมือนกับถูกผีเข้าและคนสุดท้ายฟิลที่อยู่ดีๆเขาก็ไปถอดเสื้อผ้าร่างเปลือยเปล่านั่งคุกเข่าไหว้เจ้าสิ่งประหลาดอยู่ข้างในซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามาทำแบบนี้ได้ยังไงทำให้ทั้งหมดต้องรีบเก็บข้าวของเพื่อออกจากกระท่อมแห่งนี้แต่พอมาถึงข้างนอกพวกเขาก็พบกับป่ารอบๆที่เต็มไปด้วยรอยสลักสัญลักษณ์แปลกๆที่เพิ่มขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้พวกเขาก็รีบออกไปให้ห่างกระท่อมนี้อย่างรวดเร็วโดยในระหว่างทางก็ยังอุตส่าห์ไปเจอกับกระท่อมลึกลับอีกที่หนึ่งแต่ทั้งหมดก็หวาดกลัวเกินไปอย่าไปยุ่งมันจะดีกว่าเลยตัดสินใจที่จะเดินทางต่อในตอนนั้นเองไอ้เจ้าดอมก็เริ่มบาดเจ็บจากขาของเขาอีกครั้งและพูดกับเพื่อนๆว่าขอเวลาฉันพักขาสักแป๊บหนึ่งถ้าเดินต่อไปรับรองว่าขาเขาหักแน่ฮันก็บอกว่าให้รีบพักซะเพราะยิ่งพวกเราออกจากป่านี้ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีไอ้เจ้าลุกเลยขอตัวขึ้นไปสำรวจทางที่อยู่ด้านบนซึ่งเขาก็ไปพบกับสิ่งลึกลับที่มีขนาดใหญ่มากคอยสะกดรอยตามพวกเขามาด้วยลูกเนี่ยเลยวิ่งแตกตื่นกลับมาบอกเพื่อนๆถึงสิ่งที่เขาเจอและแสดงสัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าอกมันเหมือนกับรอยเขากวางเลยใช่ไหมแต่ดอมเนี่ยก็หัวเราะออกมาและบอกว่านายเดินละเมอชนกิ่งไม้แต่ลูกก็เถียงกลับไปว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันครับเพราะไอ้เจ้าดอมเดินปากโป่งพูดถึงเรื่องที่ลูกเนี่ยพามาเดินป่าที่สวีเดนตามคำแนะนำของไอ้เจ้าร็อบเพื่อนที่ตายไปเลยทำให้พวกเราต้องมาติดแงกที่นี่เพราะความขี้ขลาดของเขาที่ปล่อยให้เพื่อนต้องตายในซุปเปอร์มาร์เก็ตไอ้เจ้าลูกเนี่ยก็ทนไม่ไหวพูดมาแบบนี้มึงกับกูเลิกเป็นเพื่อนกันไปเลยและเขาก็รีบเดินจากไป ในขณะที่เพื่อนๆก็ได้เดินตามลุกมาได้พากันพบเข้ากับร่องรอยของนักท่องเที่ยวที่ตายไปตั้งแต่ปี 1984 แสดงว่ามีคนเคยติดอยู่ที่ป่าแห่งนี้และไม่ได้ออกไปไอ้เจ้าฟิลก็ใจเสียและคิดว่าพวกเราคงจะตายไม่ต่างกันเจ้าฮาร์ดก็พยายามปลอบใจว่าเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยพวกหน่วยกู้ภัยก็น่าจะต้องมาตามหาพวกเราบริเวณนี้และตกดึกในคืนที่2ทั้งหมดก็ตั้งแคมป์เพื่อเข้านอนพักผ่อนลูกก็เริ่มฝันร้ายอีกครั้งในขณะที่ทางด้านนอกก็มีเสียงกรีดร้องเขาตื่นขึ้นมาและพบว่าเต็นท์ของฮาร์ดถูกทำลายจนย่อยยับส่วนของฟิลนั้นก็บอกว่ามีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่จับตัวเข้าไปพร้อมๆกับเสียงร้องของฮาร์ดที่ดังมาจากในป่าอย่างน่าสยดสยองทั้ง3คนไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อนอกจากจะรอให้ถึงเช้าและเดินตามร่องรอยเสียงร้องของฮาร์ดจนไปพบกับศพของเขาที่ห้อยตรงเตงอยู่บนต้นไม้ไม่ต่างอะไรจากสภาพกับกวางมูสตอนแรกที่พวกเขาเจอเพื่อนทั้ง3คนนำร่างของฮาร์ดมาฝังไว้อย่างยากลำบากพร้อมๆกับรีบเดินทางออกจากป่าแห่งนี้โดยที่มีไอ้เจ้าสัตว์ลึกลับคอยตามพวกเขาอยู่อย่างเงียบๆแต่ตอนนี้เจ้าฟิลเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะเขาเหนื่อยทั้งกายและใจลูกก็บอกว่าพวกเราใกล้จะถึงทางออกแล้วนายดูเขตป่านั่นเขารีบวิ่งกลับมาหาเพื่อนและบอกข่าวดีแต่เจ้าสัตว์ร้ายดันจับฟิลไปพร้อมๆกับส่งเสียงร้องไปด้วยเสียงของมันนะครับทำให้ทุกคนตกอยู่ในภวังค์เหมือนกับเห็นภาพหลอนกว่าจะได้สติเขาก็พบกับดอมที่แอบอยู่ข้างๆก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันวิ่งหนีในขณะที่เจ้าสัตว์ยักษ์ก็คอยไล่พวกเขามาติดๆทั้งสองคนวิ่งหนีจนมาถึงเส้นทางที่มีไฟจุดเป็นทางยาวและใกล้ๆนั้นก็มีร่างของฟิลห้อยอยู่ด้วยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องวิ่งตามเส้นทางนั้นไปจนมันพาพวกเขาไปพบกับกระท่อมที่มียายแก่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ทั้งสองคนถูกอัดจนสลบและมาฟื้นตอนเช้าของอีกวันโดยพวกเขาถูกจับมัดไว้ที่ชั้นใต้ดินลูกเริ่มสังเกตออกไปข้างนอกตามร่องรอยแตกของไม้เขาก็พบกับพวกชาวบ้านที่กำลังจัดเตรียมแท่นพิธีกรรมอะไรบางอย่างทันใดนั้นก็มีหญิงแก่เดินเข้ามาเปิดเสื้อของลูกเพื่อดูว่าเขามีรอยแผลเหมือนกับของเธอพร้อมๆกับตัวของดอมที่ถูกลากตัวออกไปข้างนอกและเสียงกรีดร้องของเขาก็ดังขึ้นท่ามกลางความงุนงงก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างในและบอกกับลูกว่าเพื่อนของคุณกำลังถูกพาตัวไปเพื่อเตรียมการบูชายัญให้กับเทพเก่าแก่ที่มีชื่อว่ามอเดอร์โดยพวกชาวบ้านได้บูชายักษ์ตนนี้มาตั้งแต่ยุคบรรพกาลโดยการจับคนนอกไปบูชายัญเพื่อแลกกับร่างกายที่เป็นอมตะทันใดนั้นดอมก็ถูกลากตัวเข้ามาพร้อมกับสภาพที่ถูกอัดจนเละเขาบอกกับลูกว่าเขากำลังจะตายด้วยพิธีกรรมและจะได้เจอกับภรรยาอีกครั้งและยังไงซะตัวของเขาก็คงไม่มีทางรอดและให้ลูกหาวิธีหนีออกจากที่นี่ซะตกดึกในคืนนั้นเองดอมก็ถูกพาตัวไปณที่แท่นบูชาในขณะที่พวกชาวบ้านก็ยืนรอร่างของสัตว์ประหลาดแต่ดอมกลับมองเห็นภรรยาที่ค่อยๆเดินเข้ามาปลอบเขาแต่ความจริงแล้วนั่นเป็นภาพลวงตาที่เจ้าสัตว์ร้ายได้ทำให้เขาเห็นเพราะร่างที่แท้จริงของมันกำลังกระชากเหยื่อเพื่อลากเขาไปในป่าและมันก็สังหารเขาเหมือนกับคนอื่นๆโดยการตรึงร่างไว้บนต้นไม้ ส่วนลุกที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็พยายามที่จะเอาตัวเองให้รอดโดยการหักนิ้วเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยหลุดจากการแก้มัดและเขาก็เริ่มค้นหาอาวุธแต่ก็ไปพบกับห้องพิธีกรรมอีกห้องหนึ่งซึ่งเก็บร่างศพของผู้คนที่อยู่ที่นี่มันเหมือนกับมัมมี่แต่ว่าดันมีชีวิตเขาจึงไม่รอช้าที่จะใช้คบไฟเผาร่างพวกมันให้เฮียนพวกชาวบ้านที่เริ่มรู้ตัวว่าลุกกำลังหลบหนีและเผาทำลายบรรพบุรุษของพวกเขาก็เริ่มหาตัวแต่กลับพบกับลุกที่ได้ถือปืนรอพวกเขาอยู่สะพายตุบุงเขาไล่ยิงพวกชาวบ้านที่พยายามจะจับตัวเขาจนกระเด็นกระดอนส่วนเหตุการณ์ด้านนอกก็ดูเหมือนว่าเจ้าอสูรร้ายมันจะเริ่มเข่นฆ่าพวกชาวบ้านและมันได้เฝ้าดูลุกอยู่ห่างๆเขาไม่รอช้ารีบหยิบเอาขวานติดตัวมาแล้ววิ่งออกไปในขณะที่เจ้าสัตว์ประหลาดก็เริ่มเข่นฆ่าพวกชาวบ้านไปเรื่อยๆและเมื่อเขาเห็นโอกาสว่าจะสังหารมันได้ลุกเลยหลอกให้มันกินลูกกระสุนไปหนึ่งนัดแต่ทว่ามันกลับไม่เป็นอะไรเลยเจ้าสัตว์ประหลาดเริ่มไล่ล่าเขาได้ทันทีซึ่งดูเหมือนว่าพลังแห่งเสียงกรีดร้องของมันจะทำให้ลุกต้องพบเจอกับอาการประสาทหลอนอีกครั้งจนในท้ายที่สุดเขาก็ถูกตัวของมันจับได้และฟาดเขาลงกับพื้นพร้อมกับยกเท้าหน้าหวังจะกระทืบศีรษะของเขาให้แหลกแต่ในวินาทีเดียวกันนั้นเองอาการภาพหลอนก็ทำให้เขาเห็นศพของเพื่อนและมันทำให้เขาไม่อยากจะทำผิดพลาดอีกครั้งเขารวบรวมความกล้าขึ้นมาเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดโดยการใช้ขวานจามไปที่หน้าของมันซึ่งก็ทำให้ตัวของมันนั้นชะงักไปครู่หนึ่งซื้อเวลาให้ลุกได้เริ่มวิ่งหนีอีกครั้งและคราวนี้เขาสามารถวิ่งออกมาจากเขตป่าดาร์กวูดและดูเหมือนว่าตัวของเจ้าอสูรร้ายมันจะไม่สามารถออกมาจากป่ามันทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งๆมองลุกที่กำลังตะโกนท้าทายมันก่อนที่ท้ายที่สุดเขาจะได้ออกจากที่นี่อย่างปลอดภัยเรื่องราวของยักษ์โจตันเป็นที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านที่ได้อาศัยอยู่ในแถบเหนือเหมือนกับก้อนหินเยนนัสเตนที่ตั้งตระหง่านอย่างเดียวดายในหุบเขาเล็กๆที่โลเซบนเกาะโอ๊กเนทางเหนือของสกอตแลนด์คนในพื้นที่ต่างมีตำนานที่กล่าวไว้นี่เป็นหนึ่งในร่างของยักษ์โจตันที่ได้เปลี่ยนสภาพเป็นหินเมื่อนานมาแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากอีเวนต์ของนักเดินป่าเขาที่ได้พบเจอกับสถานการณ์แปลกๆในป่าดาร์กวูดของทางเหนือ